3ที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตนเองเพราะทุกบริษัทย่อมต้องการปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง ผมพูดประเด็นนี้เกี่ยวกับการสร้างทีวีดิจิทัลแน่นอนสำหรับ Voice TV ถ้าฟรีทีวีดิจิทัลมันเกิดเนี่ย มันไม่ได้ดีเฉพาะสำหรับประชาชนที่ดูทีวีที่บ้านจะได้มีอะไรดูมากกว่าเดิมแค่4หรือ5ช่อง มันดีสำหรับผู้ประกอบการด้วยแน่นอนประโยชน์ ของบริษัทที่จะพูดแล้วปกป้องเนี่ยมันมีที่จะออกมาแฝงมาในนัยยะอย่างนั้นอยู่แล้วอันนี้ไม่ปฏิเสธแล้วก็ไม่ใช่ช่อง3ที่มีรายการที่นำเสนอข้อมูลเพื่อป้องประโยชน์ของฝ่ายตนเองเท่านั้น ช่องอื่นๆก็ทำ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ฮะ ทำไมดาวเทียมและเคเบิลเนี่ย หลายราย ไม่ใช่ทั้งหมดแต่หลายรายทำตัวเป็นเหมือนว่าผู้บังคับบัญชาและกำกับดูแลอุตสาหกรรมและผู้ที่เป็น regulator เนี่ย ไม่ใช่กสทช.ทุกวันนี้คุณสุพิญญากลางนรงค์เนี่ยเขาไม่ได้เป็น NGO แล้วนะฮะ เขาเป็นผู้บริหาร ในกสทกสทช.ซึ่งกำกับดูแลอุตสาหกรรมนี้เพราะฉะนั้นเวลาทุนใหญ่ๆจะเลือกชนกับคุณสุพิญญาอย่าลืมว่าคุณสุพิญญาเนี่ยเขาไม่ใช่ NGO แล้วนะฮะ เขาเป็นผู้ออกคำสั่งแล้วและเป็นคำสั่งที่มันมีความศักดิ์สิทธิ์ทางกฎที่ทั้งสังคมเขาต้องเคารพ เพราะว่าถ้ารายหนึ่งไม่เคารพรายอื่นในอนาคตเขาจะไม่เคารพ เพราะฉะนั้นเคเบิลดาวเทียมก็ต้องเข้าใจแล้วว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ย ที่มีอำนาจสั่งการเนี่ย ไม่ใช่ ช่องสาม เคเบิลดาวเทียมไม่ต้องวิ่งตามก้น แล้วก็ปฏิบัติตัวแบบที่ภักดีกับช่องสามในการที่จะโอ้เดี๋ยวจะช่วยออกให้ไปก่อน จนถึงครบ15วันแล้วค่อยหยุด เคเบิลดาวเทียมต้องเข้าใจว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ย ไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่คสช.ไม่ใช่ BEC ไม่ใช่เงิน ผู้บังคับบัญชา คือกสทช.ถ้าเข้าใจตรงนั้น ปัญหาทั้งหมดนี้แก้ได้และไม่ต้องถึง15วันพรุ่งนี้ก็แก้ได้ พูดถึงเรื่องสื่อสารมวลชนเราต้องการสร้างผู้ประกาศเงินล้านในเมืองไทยเหมือนกันนะฮะเมืองนอกเขาก็มีเมืองไทยเราก็มีแต่ว่ามีไม่กี่คนเมืองนอกเขามีหลายคนนี่คือแมตต์ลาวเวอร์ เซ็นสัญญากับ NBC ทำรายการเล่าข่าวตอนเช้าชื่อ Today Show เนี่ย ล่าสุดเนี่ยรายได้ต่อปีของเขา20ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ600ล้านดอลลาร์เอ้ย600ล้านบาท แบ่งเป็นเอาผมหารแล้วนะฮะ ต่อวันนะเขาได้2ล้านบาทให้อ่านข่าวตอนเช้าเนี่ย3ชั่วโมง แล้วนอกเหนือไปจากนั้นทำข้อตกลงพิเศษฮะ ผู้บริหาร NBC News บอกว่าแมตต์ ลาวเวอร์สามารถขึ้นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์จาก บ้านพักตากอากาศของตนเองในแฮมป์ตัน คือคนนี้เขาชอบขี่ม้าเขาเลี้ยงม้าแล้วก็มีไร่ม้าอยู่แล้วก็เขาก็มีคอกม้าอยู่แล้วก็เขาชอบตื่นมาเช้าๆขี่ม้าแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวเช้าก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์มาที่ทำงานเขาสามารถขึ้นฮอได้ฟรีจากแฮมป์ตัน มาที่ใจกลางเมืองนิวยอร์กในสตูดิโอ เพื่ออ่านข่าววันละ2 ล้านบาท สุดยอดฮะนี่คือชีวิตของผู้ประกาศข่าวในสหรัฐ ผมดูข่าวนี้แล้วผมไม่ได้อิจฉานะฮะผมแค่บอกว่า เมืองไทยก็ต้องมีการปฏิรูปสื่อเหมือนกัน ให้วันหนึ่งมีสื่อที่ มี กำไร มีรายได้ให้ผู้ประกอบการที่ร่วมผลิต และมีรายได้ให้ผู้ประกาศข่าว ที่จะดังขึ้นมาแล้วขึ้นเฮลิคอปเตอร์มานั่งเล่าข่าวตอนเช้าได้อย่างนี้หลายๆคนไม่ใช่คนเดียวนะฮะหลายๆคนในหลายๆช่อง กระจายเม็ดเงินโฆษณาให้ทั่วถึง ไม่ใช่ไปกอดรัดตัวไว้ที่รายสองราย แบบที่มีการ monopolize หรือ duopolize กันมาในช่วง 40 ปีที่ผ่านมา พูดง่ายๆคือว่าเราจะต้องสร้างความเสมอภาคในทีวีโทรทัศน์ ให้รวยทุกคน ให้รวยทุกช่อง ให้รวยทุกตระกูล เก็ตผมไหมฮะ ผมเชื่อไม่เห็นหมดแล้วนะฮะเก็ตผมไหมฮะ โอเคไปกันที่ประเด็นเรื่องการปฏิรูปพลังงานดีกว่านะครับก่อนอื่นขอชื่นชมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่เริ่มความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านอันนี้เป็นสิ่งที่บางรัฐบาลในอดีตทำไม่สำเร็จจริงๆแล้วก็วิจารณ์รัฐบาลอื่น ว่าเฮ้ยทำไมไปสานความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านจนเกินไป รัฐบาลทหารยุคนี้สานความสัมพันธ์ที่ดีกับกัมพูชาซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีมาก โดยเฉพาะยิ่งในการที่เจรจาแบ่งปันทรัพยากรธรรมชาติที่มีในอ่าวไทย เดินทางมาถูกต้องตามเส้นทางที่ควรจะทำแล้ว คราวนี้นอกเหนือไปจากนั้นเรื่องของการปฏิรูปพลังงานมันทำอะไรนอกเหนือจากนี้ได้อีก มีอีกหลายเรื่องนะสรุปให้ดูนิดหนึ่งนอกเหนือจากการที่จะไปเจรจาแบ่งปันทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวไทยกับกัมพูชาสิ่งที่ควรทำ รวมไปถึงเรื่องการประมูลสัมปทาน 21 ครั้ง 27 ที่ต้องทำอย่างยิ่งเนี่ยนะฮะมีความสำคัญอย่างยิ่งแล้วไม่ต้องไปฟังฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยตรงนี้จริงๆพูดตามตรง การปรับราคาพลังงานที่สะท้อนต้นทุนโดยเฉพาะราคาก๊าซ LPG โดยต้องช่วยเหลือประชาชนที่มีรายได้น้อยแต่ว่าสะท้อนต้นทุนด้วย ตรงนี้กระทรวงพลังงานตอนนี้ภายใต้ดร.ณรงค์ชัยก็มาถูกทางแล้ว เก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลระดับที่เหมาะสมเพื่อนำมาใช้ในการสร้างถนนและซ่อมแซมถนน การส่งเสริมพลังงานทดแทนทั้งเอทานอลและไบโอดีเซลโดยหลังจากการที่มีการยกเลิกการใช้เบนซิน 95 แล้วปรากฏว่ามีการใช้เอทานอลเพิ่มขึ้นจากวันละ 1 ล้านลิตรเป็นวันละ 3 ล้านลิตรโดยแนวทางจะส่งเสริมให้ใช้ถึงวันละ 9 ล้านลิตรต้องส่งเสริมต่อไป การผลิตไฟฟ้าให้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของประเทศโดยผลิตไฟฟ้าจากการกระจายเชื้อเพลิงหลายประเภทถ่านหินหรือพลังงานนิวเคลียร์โดยปัจจุบันการผลิตไฟฟ้าพึ่งพาการใช้ก๊าซถึง 67% การเดินท่อส่งน้ำมันไปเหนือและอีสาน แทนการส่งน้ำมันทางรถยนต์อย่างเดียวซึ่งจะทำให้ลดการขนส่งน้ำมัน นะทางรถได้ถึงปีละล้านเที่ยวอันนี้ประหยัดเรื่องโลจิสติก การให้สัมปทานสำรวจแหล่งปิโตรเลียมอันนี้พูดไปแล้วการใช้กองทุนน้ำมันในการรักษาเสถียรภาพของราคาแทนที่จะนำไปใช้อุดหนุนราคาก๊าซในปัจจุบัน อันนี้ดีมากรักษาเสถียรภาพแทนที่อุดหนุนเฉยๆให้คนชินโดยอาจจะนำไปใช้ในการเพิ่มการสำรองน้ำมันดิบของประเทศ Reserve Stock for Oil การพัฒนาโครงการ Energy Bridge หรือ Land Bridge ในพื้นที่ภาคใต้เพื่อทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางพลังงานของภูมิภาคนี้ บางส่วนแนวคิดนี้มาจากอดีตรัฐมนตรีพลังงานคุณพิชัยนริพพันธ์ของพรรคเพื่อไทย แต่ในภาพรวมเป็นสิ่งที่ควรนำไปปฏิบัติอย่างยิ่ง และผมคิดว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่รัฐบาลชุดนี้เริ่มพิจารณาเนี่ยก็สอดคล้องกับตรงนี้ ฝ่ายที่ต้องการการพัฒนาประเทศเนี่ยต้องการสิ่งนี้ทั้งนั้น ฝ่ายที่หยุดยั้งรักพันธุ์สัตว์ป่าไม่ให้สร้างอะไรเลยไม่ให้ขุดอะไรเลยไม่คุยกับประเทศเพื่อนบ้านเลย ฝ่ายนั้นในที่สุดแล้วต้องมีอิทธิพลในสังคมน้อยลง และเมื่อมีอิทธิพลน้อยลงมากๆสังคมจะพัฒนาและเป็นสังคมที่พัฒนาอย่างเจริญเติบโตอย่างที่มีการใช้พลังงานสูง และคุ้มค่า และมีการพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเคมีด้วยในขณะเดียวกัน มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำซึ่งเชื่อว่าณเวลานี้รัฐบาลนี้มาถูกทางเรื่องพลังงานแล้ว เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับ Big Dose พักสักครู่ครับ แขกรับเชิญของเราในช่วง Big Dose คุยเรื่องปฏิรูปเศรษฐกิจไทยนะครับคุณพรศิลป์ พัชรินตนกุลท่านเป็นรองประธานหอการค้าไทยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปลื้ม
ขอบคุณครับคุณพรศิลป์ครับที่มาคุยกันเรื่องนี้นะครับมีเวลาพอสมควรในรายการวันนี้จะชี้ให้เห็นภาพใหญ่นิดนึงก็ดีเหมือนกันนะฮะว่า เราควรจะปฏิรูปเศรษฐกิจไทยอย่างไร
ครับ
ถ้ามันมีคำตอบสำหรับคำถามนี้เนี่ยมันก็อาจจะ สะดวกเกินไปนะแต่ว่าในมุมมองคุณพรศิลป์เนี่ยควรจะเริ่มตรงไหนฮะเพราะว่าเราอยู่ในยุคนี้แล้วคสช.เดินหน้าปฏิรูปเศรษฐกิจ
ครับก็เริ่มต้นเนี่ยผมคิดว่าผู้บริหารประเทศนะโดยว่าเศรษฐกิจต้องมองภาพของโลก ภูมิภาคแล้วก็มองประเทศไทย
ครับ
อยากให้เริ่มต้นตรงนั้นก่อน
ครับ
ถ้าท่านมองอย่างนั้นแล้วก็โอเคนะถ้าท่านเห็นโลกวันนี้มันเดินด้วยระบบอะไร
ฮะ
เช่นยกตัวอย่างว่าถ้าผมเห็น ผมว่าโลกวันนี้เดินด้วยระบบข้อตกลง ระบบการค้า
ครับ
ระบบเศรษฐกิจการลงทุนทุกอย่างเนี่ย ย้อนกลับไปความจริงไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะเพียงแต่เราจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นเท่านั้น แต่บังเอิญส่วนใหญ่วันนี้เราไปมองปัญหาณปัจจุบัน เราไม่ไปทราบสาเหตุว่ามันมาจากอะไร
ครับ
เหมือนถ้าว่าเรามองว่าระบบการบริหารเศรษฐกิจของโลกที่ทยอยลงมาเป็นเหมือนกับไอ้ที่เราลินน้ำใส่แก้วที่มันไหลลงมาจากข้างบนลงข้างล่างเนี่ย มันไปจบอยู่ที่ข้อตกลงทั้งหมด ผมยกตัวอย่างดีกว่า
ครับ
ในข้อตกลง WTO เนี่ยมีกี่คนที่เข้าใจ มีกี่คนที่หยิบมาพัฒนาเศรษฐกิจ ข้อตกลงเหล่านี้เราเอามาลงรายละเอียดอย่างไรในแผนเศรษฐกิจ อย่างยกตัวอย่างว่า เราไปตกลงเขาลดภาษี
ครับ
แบบเนี้ยนะ
ครับ
ตั้งแต่สมัย 2538 ลดภาษีเกษตร ซึ่งเป็นขั้นเป็นตอน เรามีการหยิบ ไอ้ประเด็นเหล่านั้นมาศึกษาปัญหา แล้วก็ลงรายละเอียดไปพัฒนาหรือเปล่านี่คือคำถาม 20 กว่าปีมาแล้ว จากประสบการณ์ของผมคือไม่มีพอตกลงเสร็จก็เอาไปเก็บไว้ที่ไหนสักแห่งแล้วก็ปล่อยให้แต่ละคนไปดูกันเอาเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่านี่คือประการที่หนึ่ง
ฮะ
ผู้บริหารประเทศเนี่ยมองไหม
ฮะ
ถ้ามองผมว่าผ่านละ
มันคือต้องเข้าใจโครงสร้างของเศรษฐกิจโลกแล้วก็ ข้อตกลงที่ไทยได้ทำกับประเทศอื่นๆไว้
ทุกๆข้อตกลง
ทุกอย่างที่มีรวมทั้ง องค์การค้าโลกและอื่นๆ
FTA สองประเทศกลุ่มประเทศเหมือนวันนี้ AEC ที่เราพูดกันมาหลายปีแล้วเนี่ยนะ ทั้งหมดแม่มารวมกันแล้วก็มาผสมกับไอ้ข้อตกลงอื่นนะยุคนี้จะต้องเพิ่มละข้อตกลงเรื่องสิ่งแวดล้อมข้อตกลงเรื่องมนุษยชนเรื่อง แรงงานเรื่องอะไรพวกเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยก็มีนะไม่มีแต่เราวางไว้ข้างๆเราก็ไม่ได้ไปนึกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันกระทบเศรษฐกิจเรานึกว่าเป็นสังคม
ครับ ฮะ
เหมือนใกล้ๆ